Push forward through the tough times, 'cause anything worth doing.
สำหรับเพื่อนๆที่ชอบเล่นเกมโทรศัพท์สายฟาร์มที่มีระบบ auto ภายในเกม แต่ไม่มีเวลาที่จะปล่อยบอทด้วยตัวเอง วันนี้ผมขอเสนอเลย UgPhone แอปพลิเคชันที่จะช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์มือถือเครื่องหนึ่งสามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้จะปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมไปแล้ว และปิดอินเทอร์เน็ตไปแล้ว ก็ยังจะสามารถฟาร์มได้ตลอด 24 ชั่วโมง ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งเอาไว้เพราะกลัวแบตเสื่อม หรือไม่อยากเปิดคอมพิวเตอร์ทิ้งเอาไว้เพราะกลัวเครื่องจะระเบิด UgPhone ช่วยตรงนี้ได้ดีมากๆ ราคาเริ่มต้นตกวันละ 10 บาท ตัวแพ็กเกจที่ผมแนะนำอยากให้เพื่อนๆได้ลองนั่นก็คือตัว MVP ซึ่งราคาจะแพงกว่าตัวเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคจะได้สูงมากกว่าตัวเริ่มต้นเกือบ 3 เท่า ตัว MVP จะแพงนิดหน่อย แต่ใช้ดีกว่าตัวเริ่มต้นเป็นอย่างมากเลยนะครับ หากเพื่อนๆสนใจที่จะดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ และใส่โค้ด TEN100 เพื่อเป็นส่วนลด 20 บาทต่อครั้งนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ผมขอแนะนำนี่เลยเจ้น้ำการค้ารับเติมเกมมือถือราคาถูก เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอน ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็เปิดทำการมามากกว่า 8 ปี เติมทุกแพ็คของเกม Odin Valhalla Rising นอกเหนือจากที่เราเห็นอยู่ณตอนนี้ก็รับเติมเช่นกันนะครับ ราคาในแต่ละวันจะไม่เหมือนกับในหน้าโปสเตอร์นี้นะครับ ขึ้นอยู่กับค่าเงินของในแต่ละวันนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยกับร้านเจ้น้ำการค้า เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอน วันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้ว TOPTEN และเราก็อยู่ในเกม Odin Valhalla Rising นั่นเองนะครับ มีผู้ชมหลายคนนะครับที่เข้ามาถามผมว่าไอ้บอสลิงเนี่ยหรือไอ้บอส Sudri เนี่ยครับไอ้บอสตัวเนี้ย เนี่ยตัวเนี้ยสุรีสุริอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับไอ้ตัวนี้ผมชอบเรียกมันว่าบอสลิงใช่ไหมซึ่งมันเป็นบอสตัวสุดท้ายของ quest เมืองที่ 3 ใช่ไหมครับว่ามันผ่านยังไงส่วนตัวผมเองอะเอาจริงๆผมก็ไม่ได้มีหลักการอะไรนะที่มันผ่านได้อะแต่ว่าผมพอจะจำ stat ตอนที่ผมผ่านได้อยู่กับตอนที่ผมผ่านเนี่ยผมมีคลิปอยู่เดี๋ยววันนี้ผมมาให้ดูแล้วกัน ผมก็จะคอยบอกไปด้วยนะครับว่าไอระหว่างที่ผมตีเนี่ยผมทำอะไรบ้างไป เราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นนะครับดูที่ของสวมใส่ของผมก่อนไอตอนที่ผมลงไปเนี่ยครับผมจะไม่ได้ใส่สร้อยตัวนี้นะครับผมจะใส่สร้อยตัวหนึ่งซึ่งมันคือสร้อยตัวนี้มันจะเป็นสร้อยตัวนี้ครับมันจะบวกแม่นเนี่ยน้อยกว่าสร้อยอันนี้1เพราะว่าอันนี้บวก3แต่ว่าอีกอันเนี่ยมันบวกแค่2นะครับแล้วก็มาดู stat ตอนที่ผมผ่านกันดีกว่านะครับว่ามันประมาณไหนนะแม่นยำของผมเนี่ยครับก็จะอยู่ที่ประมาณ173ถึง174แล้วก็พลังโจมตีของผมเนี่ยครับคือ108นะครับแล้วก็พลังป้องกันเนี่ยอาจจะให้ดูไม่ได้แต่ว่ามันประมาณ220ถึงประมาณ225ครับประมาณนี้แล้วผมก็ยังใส่เป็นฐานสีฟ้าอยู่นะครับผมยังไม่ได้ใส่ฐานสีม่วงนะแต่ว่าฐานสีฟ้าของผมเนี่ยมันคือฐานที่ตีไว 25% นะครับแล้วก็สัตว์ฟ้าทั้งคู่เลยไม่มีสัตว์ม่วงนะครับเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่า Let's go
I don't really
เริ่มมาด้วยการที่มัน skill รัวๆอย่างเงี้ยผมว่าออกเชื่อผมอย่าไปต่อเพราะรอบนี้แม่ง skill รัวแน่ๆ ผมรู้สึกว่าแม่งต้อง skill รัวแน่ๆครับถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราออกได้เลย บอสเกมนรกเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละถ้า skill แล้วแม่ง skill รัวเลยครับเริ่มต้นมาครับผมแนะนำว่าให้คุณทำ damage ให้ได้มากที่สุดก่อนที่คุณจะเริ่มวิ่งรอบแรกนะครับเนี่ยตอนแรกผมกะว่าจะออกแล้วเห็นบอสมัน skill บ่อยอยู่แต่ว่าจังหวะเนี้ยมันได้ครับผมเลยรู้สึกว่าอ่ะไปต่อก่อนเผื่อรอบนี้จะผ่านอ่ะผมก็ตีไปเรื่อยๆครับ ผมพยายามจะยืนให้ได้นานที่สุด แล้วก็เอาให้รอบแรกเนี่ยก่อนที่จะเริ่มวิ่งเนี่ยครับ ผมจะเอาให้เลือดบอสเนี่ยเหลือประมาณครึ่งหลอดของหลอดแรกนะครับ ก็ตีไปเรื่อยๆครับ skill ที่ว่าเป็น skill ฟันหลายๆทีอะครับไอ้ที่มันเป็นฟันหลายๆฟันรัวๆเนี่ยอันเนี้ยจะหลบไม่ได้นะครับต่อให้คุณหลบไปแล้วคุณก็หลบไม่ทันครับแต่ว่าถ้าเป็น skill ที่มันฟาด2ทีครับอันนั้นน่ะสามารถหลบได้ดังนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าให้หลบ skill นั้นให้ได้มากที่สุดครับคุณจะช่วย save เลือดคุณได้มากที่สุดเลยไปเราดูกันต่อเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะเอาแค่ เร่งคลิปแล้วกันผมจะขอไม่ตัดเลยนะอันนี้ดูกันยาวๆไปเลยครับผม เผื่อมีคนอยากรู้ว่าของผมเนี่ยมี skill เท่าไหร่บ้างของผมเนี่ยที่ซื้อไว้นะครับในตัวของดาบโล่เนี่ยผมจะมีเป็น skill 100,000 ถึง 10M นะครับ skill นอกเหนือจากเนี่ยผมยังไม่มีนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมจะแนะนำอีกหนึ่งอย่างคือ คุณควรจะพกไอยาเลือดสีฟ้าๆไว้ครับที่ว่ามันกดแล้วมันเด้งเลือด 5% อ่ะ อันเนี้ยสามารถช่วยให้คุณพลิกสถานการณ์ได้หลายสถานการณ์มากครับ เนี่ย พอเป็นช่วงจังหวะนี้ผมจะเริ่มวิ่งแล้วครับเพราะว่ามันรีเลือดไม่ทันแล้วก็ผมแนะนำว่าช่วงหลังจากที่เราเริ่มวิ่งแล้วเนี่ยครับคุณคอยดู skill ของคุณที่มันเป็น skill โจมตีถ้า reset ครบหมดแล้วคุณค่อยวิ่งเข้าไปตีบอสครับเพราะว่ามันจะเป็นจังหวะที่คุณจะสร้าง damage ได้เยอะเพราะ skill เนี่ยมันจะช่วยสร้าง damage ได้เยอะกว่าการตีธรรมดาครับถ้าสมมติบางช่วงที่คุณไม่มี skill ให้ใช้ให้วิ่งได้เลยครับแล้วรีเลือดไปแล้วก็ไอ้บอสตัวนี้มันจะมีความโกงอีกหนึ่งอย่างคือมันจะมี buff สะท้อนครับดังนั้นเนี่ยถ้าจังหวะไหนมันมี buff สะท้อนเนี่ยแล้วถ้าคุณรีเลือดไม่ทันผมแนะนำว่าให้คุณวิ่งเหมือนกันครับต่อให้ skill คุณเนี่ยไม่มีที่ว่าติด cooldown อยู่ผมแนะนำว่าให้วิ่งครับเพราะว่ายิ่งคุณตีมันอะถ้ายิ่งคุณตีแรงคุณก็ยิ่งโดนสะท้อนแรงครับแล้วคุณอาจจะรีเลือดไม่ทันและไอ้บอสตัวนี้สิ่งที่น่ากลัวหนึ่งอย่างคือมันมี skill ดึงครับซึ่งมันจับเราได้ค่อนข้างไกลดังนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าเลือดน้อยๆพยายามอย่าไปเข้าใกล้บอสครับเพราะว่าถ้าคุณโดนดึงทีเนี่ยคุณอาจจะ จบได้เลยสำหรับบอสตัวนี้นะครับ แล้วก็บางจังหวะนะครับ ถ้าสมมติคุณเห็นแล้วว่าบอสมันน่ะทำท่าลีลาหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งโดยที่ว่ามันอาจจะไม่ได้โจมตีเพื่อโดนคุณเนี่ย ผมแนะนำว่าให้เข้าไปตีเลยนะครับ คุณจะอาจจะทำ damage ฟรีได้สักฮิตถึง2ฮิตแล้วคุณค่อยวิ่งออกมาเพื่อรีเลือดก็ได้นะครับ เพราะว่าไอ้บอสพวกเนี้ยเวลาเราตีแล้วนะครับ มันจะมีเวลาจำกัดครับ สมมุติคุณอาจจะตีมันใกล้ตายแล้ว มันอาจจะหมดช่วงเวลาของมันครับ ประมาณ 7 นาที 40 วิกว่าๆ มันจะมีช่วง one hit แล้วครับ เพราะว่าถ้าถึงช่วง one hit ปุ๊บ ต่อให้คุณเหลือเลือดเต็มหลอด คุณก็ยังจะโดนตีทีเดียวตายได้เลยครับ ดังนั้นเนี่ยคุณต้องเอาให้ทุกวินาทีของคุณเนี่ยมีประโยชน์ครับ ถ้าเห็นจังหวะไหนเนี่ยมันเหมาะหน้าเข้าไป คุณเข้าไปทำ damage เลยครับ เพราะถ้า damage คุณไม่ทัน ยังไงบอสคุณก็ผ่านไม่ได้ครับ เพราะมันมีจังหวะที่ One Punch Man ใส่เราได้นั่นเองนะ อ่ะ แล้วหลังจากนี้ก็ผมคงไม่มีคำแนะนำอะไรแล้วครับ เพราะว่าสิ่งที่ผมต้องการจะบอกเนี่ยก็หมดแล้ว ก็ดูยาวๆเลยครับ จนผมผ่านบอสเลย ไป let's go
แป๊บนึงนะครับ ขอ เพลงก่อน
I can feel the blood creeping up from the heathens.
เมมก่อนจังหวะ เมม
Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
โอ้โหเฮียโดนได้ไง วะ
I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold, behold, frostbite they feeling.
บัฟดิบัฟดิจะบัฟบ้าง
I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling.
โอ้โหเต็มเต็มเต็ม เต็มหัวกูเลย
Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up.
โอ้ โหนี่ ไง
Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb.
Live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got Sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning.
I can feel the blood creeping up from the heathens.
แล้วไม่ ตีอะ
Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
โอ้ ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปการผ่านบอสของบอสสุรีหรือไอ้บอสลิงนั่นแหละครับยังไงก็จะเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจ TOPTEN ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ เยี่ยว